มีผู้กล่าวไว้ว่า ประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่าเราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์เลย ร่วมรำลึก 40 ปี 14 ตุลา เรื่องราวของคนเล็กๆที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมือง
ในยุคนั้นก็คือฟรีดอมเนี่ย
มันฮึกเหิมมากกลับมาตามเพื่อนอีก
นักศึกษาเดินมาแล้ว ทางน.1ก็บอกว่าจะให้ปฏิบัติยังไง
สารคดีไทย PBS ชุด สัจจะวิถี 40 ปี 14 ตุลา และร่วมวิเคราะห์เหตุการณ์ 14 ตุลาคม
พี่น้องชาวไทยที่รักทั้งหลาย เราได้ให้โอกาสรัฐบาลมานานแล้ว
ถึงผมเองจะเป็นคนพูดที่เป็นตัวหลัก แต่ผมไม่คิดหรอกว่าคนมาชุมนุมเพียงเพราะว่าผมเป็นคนพูด
ไม่มีอีกแล้ว ประชาชนก้มหัว ก้มหน้าเงียบ
ในสารคดี หากไม่มีวันนั้น 14 ตุลาคม 2516 ปิดท้ายด้วยเรื่องราวที่คนไทยควรรู้ที่สุด แต่กลับรู้น้อยที่สุด
รัชกาลที่ 7 ท่านมีทางเลือกอื่นนะครับ คือท่านสู้ได้
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบเดียวที่อนุญาต ให้เราผิดได้ถูกได้เสียหายได้หนัก นะฮะแต่ประเทศไม่ล่ม
จากภาพยนตร์สารคดีประชาธิปไตย โดยเป็นเอกรัตนเรืองและภาสกรประมูลวงศ์ตลอดเดือนตุลาคมนี้ทางไทย PBS